สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์ของอาจารย์นันท์นะครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องที่เคารพเราไปพูดคุยกันในเรื่องของเนื้อพระสมเด็จ ในแง่ของการศึกษาเชิงอนุรักษ์ เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ด้านพระเครื่องของเราให้คงอยู่ตลอดไป โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังนั้น บรมครูต่างๆครูบาอาจารย์นะครับได้เขียนตำรับตำราไว้มากมาย แม้กระทั่งตำราของอาจารย์ตรียัมปวายซึ่งเป็นตำราพระสมเด็จ ที่ดีที่สุดในประเทศไทยยังไม่มีตำราเล่มใดไปเทียบเคียงเล่มนั้นได้เลย ทั้งๆที่ทำตำรามาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับก็คือหกสิบกว่าปีที่แล้ว เนื้อพระสมเด็จนั้นจากการสืบค้นจากการค้นคว้าจากการ หาความรู้เรียบเรียงมาบรมครูต่างๆท่านได้บอกไว้นะครับว่ามีเนื้อพระอย่างมากมายมากเกินกว่าที่เราจะคาดถึงแล้วก็วันนี้อาจารย์นันท์ ขออนุญาตที่จะ นำรูปเท่าที่หาได้นะครับ <laughs> เพื่อมาเทียบเคียงให้พี่น้องได้เห็นว่าเนื้อพระต่างๆเพื่อเปิดมุมมองของเราในเรื่องของพระสมเด็จ ให้เรามีมุมมองที่มากที่สุดแต่ส่วน เราจะเก็บพระแบบไหนเราจะเช่าพระแบบไหนเราจะเล่นพระแบบไหนนั้นอันนั้นไม่ใช่สาระของอาจารย์นันท์ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปว่าผู้ใดผู้หนึ่งไม่ว่าไม่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปต่อว่าใครหรือว่าไปตำหนิใคร ถ้าเขาเล่นไม่เหมือนเราถ้าเขาเก็บพระไม่เหมือนเรานะครับ อันนั้นมันเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้น หน้าที่ของอาจารย์นันท์ก็คือให้ความรู้ในเชิงอนุรักษ์แต่พี่น้องจะไปต่อยอดในเรื่องของการอนุรักษ์หรือต่อยอดในเรื่องของสายสากลหรือเชิงพาณิชย์ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับผม สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์นะครับกราบขอบพระคุณนะครับข้อมูลดีๆนะครับจากครูบาอาจารย์บรมครูต่างๆมากมายหลายท่าน เยอะแยะเลยล่ะครับแล้วก็หนังสือตำราต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำราในเชิงอนุรักษ์หรือในเชิงสากลนะครับ ท่านอาจารย์เศรษฐพรนะครับเว็บไซต์ปวเรศกรุงสยามในเว็บไซต์ของท่านก็มีข้อมูลพระ ที่เป็นประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับแล้วก็บล็อกบุญโตซึ่งอาจารย์นันติดตามตลอดนะครับเป็นบล็อกที่ถ่ายภาพสวยงามมาก แล้วก็ให้ข้อมูลพระซึ่งเป็นพระในตำนานมากมายซึ่งเราไม่มีโอกาสได้เห็นไม่มีโอกาสได้รู้นะครับในเชิงอนุรักษ์แล้วในเชิงของความรู้แล้วถือว่ามีความรู้ ระดับ masterpiece ซึ่งอาจารย์นันขอคารวะเลยครับขอคารวะเพจบุญโตนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของท่านเพื่อมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ สำหรับเนื้อพระของวัดระฆังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ถ้าพี่น้องรู้แล้วจะทึ่งจะอึ้งเลยว่ามันไม่ได้มีแต่เนื้อ ที่ ปัจจุบันนี้เล่นหากันนะครับไม่ได้มีแค่นั้นนะครับไม่ได้มีแค่เนื้อที่เราดูตามหนังสือต่างๆตามรูปต่างๆก็มีเนื้อลักษณะออกขาวๆลักษณะของขาวอมเหลืองแค่นั้นไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เลยนะครับเพราะสมเด็จหรือว่าสมเด็จโตท่านสร้างเนื้อไว้มากมายจริงๆครับที่รวบรวมได้นะครับเฉพาะเนื้อผงนี่ก็สิบเอ็ดเนื้อ แล้วก็เนื้อโลหะอีก ห้าเนื้อก็เป็นเท่าไหร่สิบหกเนื้อพี่น้องที่รักทั้งหลายครับนี่ครับเนื้อผงสิบเอ็ดเนื้อโลหะอีกนะครับสาม สี่ ห้า ห้าเนื้อก็เป็นเท่าไหร่ครับ สิบหกเนื้อพี่น้องที่รักครับสิบหกเนื้อไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับ เฉพาะเนื้อผงเนี่ยเราก็แบ่งย่อยเป็นเนื้อน้ำมันนะครับเนื้อแก่น้ำมันตั้งอิ๋วเนื้อปูนเพชรเนื้อปูนขาวลงรักปิดทองร่องชาติเนื้อสังคโลกที่ออกคล้ายๆเนื้อสังคโลกนะครับเนื้อหินลับมีดโกนนะครับ ปกติหินลับมีดเนี่ยก็จะใช้เป็นแม่พิมพ์มากกว่าแต่ว่า มันมีพระสมเด็จบางองค์ครับที่สร้างจากเนื้อหินลับมีดก็มี นะครับ เนื้อซานหมากนะครับก็คือ คนโบราณจะเคี้ยวหมากนะครับพอเคี้ยวหมากเสร็จสมเด็จโตอะไรเคี้ยวหมากเสร็จท่านก็จะ คำหมากนี่ก็จะไม่ทิ้งนะครับก็จะเอามาผสม เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อข้าวเหนียวสุกเนื้อก้านธูปเนื้อ เศษจีวรเนื้อทองคำเปลวคือว่าเป็นเนื้อมวลสาร ที่เป็นมวลสารอินทรีย์พวกนี้นะครับก็มีนะครับ เนื้อเกสรดอกไม้นะครับเนื้อที่ออกคล้ายๆว่านนะครับคำว่าเกสรดอกไม้เนี่ยก็จะรวมถึงว่านด้วยเพราะว่าเกสรดอกไม้ร้อยแปดกับว่านเนี่ยมักจะมาพร้อมกันนะครับมักจะมาพร้อมกันในการสร้างพระไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือเป็นพระปิดตาก็แล้วแต่เนื้อเกสรดอกไม้นี่ถือว่าสำคัญนะครับถือว่าสวยงาม เนื้อดินสอเหลืองนะครับดินสอเหลืองก็ดินสอที่มาทำผงพุทธคุณนั่นเลยครับถ้าหากว่ามี ผงพุทธคุณมากหรือดินสอเหลืองมากเนื้อพระก็จะออกเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับเนื้อแป้งข้าวเหนียวนะฮะ นี่คือ สิบเอ็ดเนื้อของเนื้อผงพี่น้องลองคิดดูแล้วกันครับว่ามันเยอะขนาดไหนครับ แล้ว ที่เราเล่นกันปัจจุบันเนี่ยเราเล่นแค่เนื้อไหนครับ อย่างมากก็เนื้ออะไรครับ เนื้อเนื้อปูนเพชรก็ยังไม่เล่นเลยสายสากลนะฮะเนื้อเกสรดอกไม้หรือว่าเนื้อดินสอเหลืองประมาณนี้ นอกนั้นไม่ได้เล่นกันเลย อันนั้นเป็นเรื่องของธุรกิจเป็นเรื่องของนานาจิตตังนะเราไม่ว่ากันนะพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านแต่นี่ในแง่ของการอนุรักษ์แล้วถือว่า เป็นอะไรที่อลังการมากสำหรับอาจารย์นันนะครับเป็นอะไรที่โอ้โหเปิดสมองมากเป็นอะไรที่โอ้โห ว้าวมากๆพี่น้องที่รักครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อกระเบื้องแต่เนื้อกระเบื้องอาจารย์หารูปไม่ได้จริงๆเนื้อดินเผาครับเนื้อดินพระสมเด็จเนื้อดินเนี่ยมีนะครับแล้วมีการสร้างโดยการสร้าง จะเป็นเอาดินมาผสมกับผงสมเด็จ ข้อแรกนะครับข้อที่สองจะเป็นเอาดินลงไปก่อนแล้วผงสมเด็จโรยแล้วก็ดินทับอีกทีค่อยไปเผาก็ได้แต่องค์ที่ นำมาให้ชมวันนี้เป็นวิธีที่สองก็คือเอาดินมาลงก่อนลงในในบล็อกแม่พิมพ์ก่อนหลังจากนั้นก็โรยผงสมเด็จไปแล้วก็ ดินกลบอีกทีค่อยเผานะครับ เนื้อโลหะเนื้อเงินเนื้อตะกั่วถ้ำชา เหล่านี้ล้วนแต่มีการสร้างทั้งสิ้น แต่ว่าในยุคปัจจุบันนั้นอาจจะเล่นหรือไม่เล่นอันนี้คือคือนานาจิตตังอย่างที่อาจารย์นันเรียนไป แต่ส่วนเราจะเก็บอย่างไรมันแล้วแต่ นะครับเอกสิทธิ์ของพี่น้องที่เคารพทุกท่านเลยไม่มีใครว่าใครได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาศึกษาในเชิงอนุรักษ์กันเถอะมันมีความสุขนะครับเรามาศึกษาในเชิงของการ ศึกษาเชิงลึกนะครับในทุกมิตินะครับ ไม่ได้ศึกษาในเชิงของการซื้อมาขายไปอย่างเดียวหรือการที่จะต้องสร้างความร่ำรวยจากพระสมเด็จนะฮะเราศึกษาเชิงลึกเชิงอนุรักษ์เนี่ยเราจะมีความสุข นะครับเราจะมีความอิ่มเอมใจมากที่สุดเลยครับ เรามาดูเนื้อน้ำมันนะครับเนื้อแรกนะครับเนื้อน้ำมันเนื้อคำว่าเนื้อน้ำมันเนี่ย ก็คือเนื้อที่มีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วมาก นะครับมันก็จะออกเป็นลักษณะฉ่ำๆ <laughs> ออกเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นลักษณะฉ่ำๆเป็นลักษณะที่พวกเราคง เข้าใจว่าน้ำมันตั้งอิ๋วน้ำมันตั้งอิ๋วน้ำมันมะพร้าวน้ำมันอะไรครับให้นึกถึงว่าน้ำมันมะพร้าวประมาณนี้นะครับมันก็จะออกมาก็จะเป็นฉ่ำๆประมาณนี้ เพราะว่าการทำพระสมเด็จนั้นมันไม่ได้ชั่งตวงวัดร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับมันแล้วแต่มือมันแล้วแต่เทมันแล้วแต่ครกมันแล้วแต่อะไรเงี้ยบางองค์ก็จะมีน้ำมันตั้งอิ๋วเยอะมันก็จะออกมาเป็นเนื้อลักษณะฉ่ำๆแบบนี้พี่น้องที่รักครับ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพจบุญโตนะครับเพจบุญโตซึ่ง อาจารย์นันถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดทั้งข้อมูลและเนื้อหาและก็ภาพถ่ายนะครับยอดเยี่ยมมากพี่น้องไปติดตามได้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่าน เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับนะติดต่อสนใจอยากจะเช่าพระก็เชิญที่เพจของท่านได้เลยนะครับอาจารย์นัน ยินดีนะครับเป็นก็เรียกว่า โฆษณาให้นะครับ พี อาร์ ให้แต่ว่าส่วนตัวอาจารย์นันนำมาเพื่อเป็นความรู้เพื่อแบ่งปันเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ เนื้อที่สองก็คือเนื้อปูนเพชรอันนี้ก็ขออนุญาตนำภาพจากเพจบุญโตเช่นเดียวกันนะครับมาเพราะว่าถ่ายภาพได้สวยงาม สวยงามมากๆครับสวยงามแล้วก็ชัดเจนมากเนื้อปูนเพชรนั้นจะเป็นเนื้อที่มีความใส นะครับ ให้เรานึกถึงถ้วยชามสังคโลกไว้อันเดียวกันนั่นแหละนะครับเป็นปูนชนิดเดียวกันที่เอามาทำถ้วยชามเซรามิกถ้วยชามสังคโลกอันเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้นเอามาผสมในเนื้อพระสมเด็จพอออกมาแล้วปุ๊บก็จะเป็นลักษณะของการแกร่งการเนียนการ ใส นะครับ แล้วก็คงสภาพ แต่ขณะเดียวกันก็มีการยุบการย่นแบบสไตล์พระสมเด็จด้วยนะครับเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะครับ แล้วบล็อกแม่พิมพ์นะครับมีพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ของ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับที่ใช้สร้างหรือใช้กดพระในวาระของการ เฉลิมฉลองการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ห้า ในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับสวยงามมากนะครับนี่คือเนื้อปูนเพชร ในเชิงอนุรักษ์มีการสร้างแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับในเชิงประจักษ์ในเชิงของการศึกษาความรู้แต่ในเชิงของสายสากลหรือสายพาณิชย์จะเล่นหรือไม่เล่น นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เนื้อต่อไปก็คือเนื้อ ลงรักปิดทองล่องชาตินะครับคือลงรักปิดทองล่องชาติเนี่ยมันเป็นคำคล้องจองจริงๆก็คือลงรักปิดทองแล้วก็ลงชาติ แต่ล่องเนี่ยเอามาเติมเฉยๆนะ ลงรักปิดทองล่องชาติเป็นคำคล้องจองนะครับอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เว็บไซต์พระเครื่องพระบูชาออนไลน์นะครับ amulet for you dot com นะครับ ก็ถือว่าเนื้อนั้นด้านในนั้นจะเป็นออกโทนขาวซะมากกว่านะครับจะเป็นโทนขาวและเป็นขาวแกร่ง แทบจะทุกองค์ถ้าหากว่าปิดทองล่องชาติเนี่ยจะเป็นลักษณะ ถ้า ทั้งทองทั้งรักนะครับร่อนออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเนื้อพระมีลักษณะซีดขาวซีดนะครับ แล้วก็การปิดทองล่องชาติหรือการปิดทองที่มีชาติด้วยนะครับ ชั้นแรกนะครับจะเป็นรักดำนะฮะชั้นที่สองจะเป็น ชาติชั้นที่สามจะเป็นทองคำนะครับการปิดทองนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ตลอดนะครับจะไม่มีลงชาติก่อนนะครับแล้วลงรักทับไม่ใช่นะฮะจะต้องลงรักสีดำอยู่เป็นพื้น ชั้นที่สองจึงจะเป็นชาติและชั้นที่สามจึงจะเป็น ปิดทองทับอีกทีหนึ่งนะครับเป็นลักษณะนี้ แล้วพระปิดทองล่องชาติหรือพระที่มีชาติสีแดง ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ทำให้พระมหากษัตริย์หรือบรมวงศานุวงศ์ ทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือ ที่มาที่ไปคร่าวๆนะครับพี่น้องที่รัก เนื้อต่อไปก็คือเนื้อสังคโลกแตกลายงาสังคโลกบล็อกแม่พิมพ์นี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลจำได้ไหมครับในเรื่องบล็อกแม่พิมพ์ที่เราได้เคย ทำหัวข้อให้พวกเราให้พี่น้องได้เรียนแล้วนะครับสำหรับใครที่จำไม่ได้ก็กลับย้อนไปนะครับกลับไปย้อนไปหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของนะครับบล็อกแม่พิมพ์สามช่างหลวงนะครับก็จะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง บล็อกของหลวงวิจิตรนฤมลนั้นจะมีความสมดุลฐานสองข้างแหลมเข้ามุมนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เว็บไซต์ของท่านอาจารย์เศรษฐพรนะครับก็ภาวเรศกรุงสยาม ดอท คอม นะครับมีพระ ดีๆเยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้ศึกษาเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในเว็บไซต์ของท่านได้นะครับ ถือว่ามีการแตกลายงาแตกแบบลายชามสังคโลกนี่สวยงามมาก นะครับเนื้อนั้นจะเป็นเนื้อแกล่งขาวนะครับจะเป็นลักษณะโทนนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เนื้อต่อไปก็คือเนื้อ หินลับมีดหรือว่าหินมีดโกนหินลับมีดโกนอันเดียวกันนะครับ อันนี้กราบขอบพระคุณเครดิตภาพจากเพจบุญโตนะครับ จะมีความแข็งความแกร่ง ส่วนใหญ่เนื้อพวกนี้จะเป็นเนื้อในตำนานเท่านั้นพี่น้องที่รักครับไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆไม่ค่อยได้เจอง่ายๆนะครับจะเป็นเนื้อในตำนาน แล้วก็ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเราไปเจอ เซียนนะครับเจอเนี่ยเขาจะบอกว่าผิดพิมพ์เก๊ไม่มีในสารบบ ซึ่ง ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้ที่ดีพอเราก็จะเชื่อตามสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าเรามีความรู้ด้านเชิงอนุรักษ์ที่ดีพอเราก็จะไม่สนใจคำพูดใดๆของผู้คน เพราะว่าเงินก็คือของเราสติปัญญาก็คือของเรานะครับการศึกษาเรียนรู้ก็เป็นของเรานะครับสมเด็จโตนั้นท่านสร้างมาด้วยหัวใจ สร้างมาด้วยศรัทธานะครับเพราะนั้นพระสมเด็จของท่านนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีงาม กลับดีซะอีกนะครับที่เซียนไม่สนใจเราก็จะได้พระที่พระของดีราคาถูกมา ไว้เพื่อเป็นพุทธคุณ ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตจริงไหมครับพี่น้องครับนะ เนื้อต่อไปก็คือเนื้อซานหมาก เนื้อซานหมากก็คือการที่ พระเดชพระคุณสมเด็จโตท่านเคี้ยวหมากเสร็จท่านก็จะเอาหมากเนี่ยแทนที่จะคายทิ้งใช่ไหมก็จะมีถูรองหมากหลังจากนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นคำหมากอะไรต่างๆก็จะเอามาแล้วไปตากแห้ง ตากแห้งเสร็จก็มาผสมนะครับเป็น เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังผสมกับปูนเปลือกหอยนั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีซานหมากเยอะหน่อยนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะของการเนี้ยเนื้อจะเป็นลักษณะเนี่ยเนื้อซานหมากให้ให้เรานึกถึงเสี้ยนหมากเสี้ยนหมากที่คนเคี้ยวแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มีเสี้ยนเสี้ยนมีเสี้ยนมีการแตกการปริมีเนื้อเนี่ยมันก็จะไม่แน่นมันมีการแตกการปริลักษณะนี้ครับนึกถึงเสี้ยนหมากนึกถึงซานหมากไว้นี่เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อนี้เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับในเชิงลึกเดี๋ยวในคอร์สต่อๆไปเราค่อยไปคุยแต่ละเนื้อในเชิงลึกอีกนะครับค่อยว่ากันนะครับส่วนคอร์สนี้เป็นคอร์สให้พี่น้องเห็นภาพรวมทั้งหมดเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเข้าใจ basic พื้นฐานของพระสมเด็จทั้งหมดนะครับถ้าหากว่าพี่น้องอยากจะเรียนรู้ในเชิงลึกต่อไปอีกว่าแต่ละเนื้อมีความเป็นมาอย่างไงมีวิธีการทำอย่างไงมีอะไรอย่างไงนะครับเราจะมีคอร์สต่อๆไปอีกนะครับให้พี่น้องได้ศึกษาเชิงลึกนะครับ เนื้อ ข้าวสุกพี่น้องที่รักครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเกี่ยวกับสารอินทรีย์เนื้อข้าวสุกก็มีทั้งข้าวเหนียวสุกนะครับข้าวเหนียวดิบนะครับ ข้าวเหนียวสุกหมายถึงข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วนะครับแล้วก็ เอาไปตากแดดแล้วมาตำมาบดนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวดิบนะครับอ่าข้าวเหนียวดิบนะฮะ ก็ข้าวเหนียวดิบหมายถึงว่าข้าวเหนียวที่ไม่ได้ตากแดดอาจารย์อธิบายผิดนะครับข้าวเหนียวสุกก็ทั้งหมดคือข้าวเหนียวสุกนั่นแหละมีตากแดดกับไม่ได้ตากแดดนะครับเอามาโขลกตำเลยลักษณะของเนื้อก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เนื้อพระจะออกเป็นลักษณะนี้เราจะเห็นลักษณะของเม็ดใสๆข้าวเหนียวอยู่ข้างในนะครับเป็นลักษณะของเม็ดข้าวที่โขลกที่ตำที่นึ่งแล้วนะครับถึงบดอะไรมันก็จะเป็นลักษณะของมีเม็ดใสๆอยู่ข้างในนะครับขาวขุ่นนะฮะ อันนี้กลับขอบพระคุณภาพจากเพจบุญโต เพจท่านนะครับมีพระในตำนานเยอะแยะให้ดูมากมายเหลือเกินนะครับเป็นการโอ้โหอาจารย์นันดูแล้วว้าวมากดูแล้วแบบประทับใจดูแล้วศรัทธามากเลยนะครับขออนุญาตเป็นศิษย์ขออนุญาตติดตามขออนุญาตนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับ อ่าเนื้อต่อไปนะครับอันนี้ก็จากเพจบุญโตนะครับถ่ายภาพได้สวยงามมาก เป็นเนื้อเกสรผสมว่านเกสรดอกไม้ผสมว่าน ดอกไม้ร้อยแปดว่านร้อยแปดเมื่อเอามาผสมกับเนื้อพระสมเด็จนะครับเอกลักษณ์ของว่านก็คือจะมีความเหี่ยวความย่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกสรดอกไม้หรือว่านเนี่ยจะมีความเหี่ยวความย่นนี่ครับคล้ายๆกับนึกถึงพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนื้อว่านไว้นึกถึงพระเนื้อว่านไว้นึกถึงพระหลวงปู่ทวดนะครับปีเก้าเจ็ดเนื้อว่านนะครับบางองค์ก็จะมีความเหี่ยวความย่นนะครับถ้าว่านเยอะนะครับ ถ้าดินเยอะก็จะว่าไปอีกอย่างนะครับแต่ว่าว่านเนี่ยเอกลักษณ์ของท่านก็คือจะมีความเหี่ยวอย่างนี้นี่ครับนี่คือเนื้อ เกสรดอกไม้ผสมว่านนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องที่รักครับ เห็นไหมครับเป็นเนื้อในตำนานทั้งนั้นนะครับเราไม่คาดคิดว่าเนื้อพระอย่างนี้จะมีอยู่และจะเคยเห็นแล้วจะไม่ได้มาเห็นวันนี้ได้เห็นแล้วครับพี่น้องที่รักเปิดนะครับวิสัยทัศน์ของมุมมองของการศึกษาพระสมเด็จ อันนี้คือการศึกษานะครับแบบกอไก่ถึงคอระคูกนะครับเราไม่ได้ตัดตอนว่าจะต้องเล่นเฉพาะพิมพ์นิยมจะต้องศึกษาเฉพาะพิมพ์นิยมจะต้องขายเฉพาะพิมพ์นิยมลักษณะนั้นคือการมุ่งเน้นศึกษาในเชิงพาณิชย์หรือในเชิงสากลแต่ว่าในเชิงอนุรักษ์นั้นเราต้องศึกษาเรียนรู้ในทุกๆเนื้อที่พระเดชพระคุณสมเด็จโตท่านสร้างมานะครับ เนื้อดินสอเหลืองเนื้อดินสอเหลืองก็จะเป็นเนื้อที่มีส่วนผสมของ ผงพุทธคุณเยอะดินสอเหลืองเยอะนะครับเนื้อก็จะออกมาลักษณะคล้ายๆกับเนื้อ กล้วยเนื้อกล้วยหอมคล้ายๆกับเนื้อฟักทองประมาณนี้ครับก็จะเป็นโทนสีเดียวกัน นะครับเป็นดินสอเหลืองก็จะออกสีเหลืองแบบนี้แหละครับเหลืองๆเนื้อฟักทองก็จะเป็นลักษณะเนื้อกล้วยก็จะเป็นลักษณะสีโทนเหลืองนะครับแต่ว่าลักษณะก็อาจจะแตกต่างกับกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ให้รู้ว่าเนื้อโทนเหลืองจะออกมาประมาณนี้นะครับ กราบขอบพระคุณจากเพจบุญโตเช่นเดียวกันครับอาจารย์ประทับใจมากนะครับถ่ายรูปได้ยอดเยี่ยมนะครับมีพระในตำนานเยอะจริงๆครับ เนื้อผงใบลานอันนี้ก็จากเพจบุญโตกับขอบพระคุณนะครับเนื้อผงใบลานนั้นนะครับก็คือใบลานเผา นะครับใบลานนี่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนะครับที่เอามาทำเป็นที่เขียน นะครับ คาถาอาคมเขียนหนังสือเขียนอะไรต่างๆพอเขียนเสร็จมันก็จะพับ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 เป็นม้วนใบลานนะครับพอใช้ไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น เป็นสารธรรมชาติมันก็มีเสื่อมมีโทรมมีชำรุดมีอะไรต่างๆก็จะต้องลอกใหม่เมื่อลอกใหม่ก็ต้องเอาใบลานเก่าเนี่ยไปเผานะครับทีนี้พอเผาสมเด็จโตท่านก็ไม่ได้ทิ้งเลยเก็บเอาขี้เถ้าถ่านนั้นนะมาผสมใน ปูนเปลือกหอยในผงพระสมเด็จกลายเป็นเนื้อผงใบลานนะครับซึ่งเนื้อผงใบลานนั้นจะมีไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนปูนเปลือกหอยผงใบลานนานๆที่จะได้เผาสักทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีก็จะถือว่าเป็น บุญบารมีอย่างสูงสุดเลยนะครับเอกลักษณ์ก็ให้เรานึกถึงถ่าน นึกถึงถ่านนะฮะที่การเผามันจะมีถ่านมีอะไรเงี้ยเป็นลักษณะของสีดำๆคล้ายๆถ่านที่มีอยู่นะครับ เป็นลักษณะของผงถ่านเป็นลักษณะเนี้ย ซึ่งการเจาะลึกในรายละเอียดแต่ละเนื้อแต่ละเนี่ยเราไปว่ากันในคอร์สเชิงลึกต่อไปอีกนะครับ เนื้อต่อไปก็คือเนื้อแป้งข้าวเหนียวเห็นไหมครับเนื้อแป้งข้าวเหนียว นะครับก็จะมีแป้งข้าวเหนียวดิบแป้งข้าวเหนียวสุกนะครับนี่ฮะ เราดูปุ๊บเราก็รู้เลยว่ามันมีลักษณะของคล้ายๆแป้งข้าวเหนียวแน่นอนครับข้าวเหนียวนึ่งเนี่ย <laughs> ข้าวเหนียวนึ่งเนี่ยฮะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แน่นอนนะครับถ้าใครกินข้าวเหนียวบ่อยๆไว้จะนันเราจะรู้เลยอ๋อมันคล้ายๆข้าวเกรียบของยายอ่อนศรีนะครับที่ทำข้าวเกรียบเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ไป ย่างไฟนะครับมันจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับแล้วพี่น้องรู้ไหมว่าข้าวเกรียบหรือข้าวเหนียวนึ่งเนี่ย เป็น เนื้อชนิดเดียวที่อยู่ได้เป็นร้อยเป็นพันปีนะครับ กำแพงเมืองจีนเนี่ยใช้ส่วนผสมหนึ่งก็คือน้ำข้าวหรือข้าวเหนียวหรืออะไรต่างเนี่ยตำผสมกับฟางกับอะไรเงี้ยมันจะยึดเกาะอย่างดีมากนะครับหรือแม้แต่เนื้อผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็ใช้เนื้อข้าวเหนียวสุกด้วยเป็นส่วนผสมหลักส่วนหนึ่งในการทำพระนะครับ อันนี้กลับขอบพระคุณจากเพจบุญโตนะครับ เนี่ยเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ในตำนานเลยนะครับเป็นพิมพ์พัดยศเป็นพิมพ์ที่ว่า มีพัดยศอยู่ข้างหลังนะครับก็จะถือว่า หายากนะครับหายากแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นพระที่ ถูกตีเก๊ถูกตีผิดพิมพ์เป็นพระที่อยู่นอกสายตาเซียนแต่สำหรับ บรมครูปรมาจารย์ที่รู้แล้วท่านเก็บแน่นอนอาจารย์นั้นเก็บแน่นอนถ้าเจอนะครับเพราะว่าหนึ่ง <laughs> ราคาไม่สูงใช่ไหมครับเพราะว่าไม่มีคนซื้อไม่มีคนเล่นก็ราคาไม่สูงสองนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าพระที่มีพุทธคุณสร้างโดยสมเด็จโตเรารู้เราศึกษาเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในการเก็บ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องหลายท่านนะครับไม่ได้เล่นพระเพื่อขายนะฮะไม่ได้สะสมพระเพื่อขายอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคำจำกัดความที่ว่าพระแท้ต้องขายได้นั้นมันเป็นคำจำกัดความของสายสากลอย่างเดียวมันไม่ใช่สายอนุรักษ์ถ้าสายอนุรักษ์นะครับพระแท้คือพระที่เก็บไว้ก็ได้ เอาไว้ให้ลูกหลานก็ได้เอาไว้เป็นพุทธคุณของตัวเองก็ได้เอาไว้อนุรักษ์ก็ได้นะครับมันไม่ได้ใช้คำจำกัดความว่าพระแท้ต้องขายได้เสมอไปนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ต่อไปเนื้อดินเผานะครับเนื้อดินเผาอย่างที่บอกนะครับนะก็คือ ดินนะครับเอาดินนะครับมากดลงในบล็อกแม่พิมพ์นะครับแล้วก็โรยด้วยผงสมเด็จแล้วก็เอาดินทับอีกทีแล้วค่อยเผาอันนี้เป็นวิธีนี้นะครับแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาดินผสมกับผงสมเด็จเลยทั้งหมดเลยผสมให้เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็กดนะครับแล้วก็เผาแต่องค์นี้เป็นวิธีที่วิธีที่ใช้ดินส่วนหนึ่งโรยในลงในแม่พิมพ์ก่อนแล้วก็ใช้ผงสมเด็จโรยตรงกลางแล้วก็ใช้ดินน่ะทับอีกทีหนึ่งก็แล้วค่อยเผาเพราะฉะนั้นเนื้อผงสมเด็จก็จะอยู่ตรงกลาง เราจะเห็นเนื้อดินนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเป็นส่วนใหญ่นะครับถือว่าเป็นพระในตำนานนะครับ หลายคนไม่เข้าใจก็ไม่สนไม่หยิบไม่จับไม่ซื้อไม่อะไรคิดแต่ว่าพระขายไม่ได้ก็ไม่สะสมไม่อะไรนะครับแต่ว่าความจริงแล้วนี่คือสุดยอดของพระของสมเด็จโตนะฮะกราบขอบพระคุณเพจบุญโตด้วยนะครับ เนื้อเงินครับเนื้อเงินก็มีนะครับปะปายมีสร้างมีเห็นออกมาเรื่อยนะครับเนื้อทองคำยังมีเลยครับทองโบราณเนื้อบุเงินอาจารย์มีเนื้อบุทองอาจารย์มีนะครับเนื้อทองผสมอาจารย์มีครับก็ถือว่าเราเก็บนะครับเพราะว่าเราศึกษาเราดูแม่พิมพ์เป็นเราดูเป็นเราเห็นแล้วเราเราไม่ต้องไปให้ใครมาฟันธงนะครับเพราะบางครั้งพระบางองค์ถ้าเราเก็บเราไม่อยากไปขายเราไม่อยากจำหน่ายเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าระบบของเขา มันมีพระมากมายที่อยู่นอกระบบนอกระบบบันทึกของหนังสือนอกระบบของอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่ามันอยู่ใน ครูบาอาจารย์บรมครูนะครับที่เป็นสายอนุรักษ์นะครับถ้าพี่น้องมีครูบาอาจารย์ที่เป็นบรมครูสายอนุรักษ์นะครับท่านจะรู้ว่าพระอีกมากมายที่ไม่ได้เข้าในระบบ เรียกว่าพระนอกระบบนั่นเองนะครับแต่เป็นพระที่มีพุทธคุณยอดเยี่ยมอย่างเช่นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเงินเนี่ยก็เป็นพระนอกระบบ แต่ถ้าใครศึกษาใครดูเป็นใครแม่นพิมพ์ใคร ดูปุ๊บเรารู้เลยเนี่ยคือพิมพ์หลวงวิจารณ์ด้วยซ้ำนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มสวยงามมากนะครับก็เก็บนะครับถ้าราคาไม่แพงก็เก็บนะฮะ เนื้อตะกั่วถ้ำชายังมีหลายเนื้อนะครับที่อาจารย์นันหารูปไม่ได้ก็ไม่ได้ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้เอามาให้ชม เนื้อตะกั่วถ้ำชาก็คือเนื้อตะกั่วที่เป็นกระป๋องชากระป๋องชาสมัยก่อนเนี่ยมันจะมามาเป็นเนื้อตะกั่วแกะออกมาถึงจะเป็นใบชานะครับถ้าชาที่นำเข้าจากประเทศจีนเพราะฉะนั้นสมเด็จโตท่านก็ไม่ได้เอากระป๋องชาเนี่ย ไปทิ้งใดๆนะครับกระป๋องชาก็ท่านก็เอามานะครับเอามาหลอมนะครับผสมกับพระสมเด็จแล้วก็ทำกดเป็นแม่พิมพ์พระสมเด็จกดเป็นพระสมเด็จเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของตะกั่วนะครับนี่ฮะเป็นลักษณะของตะกั่วแล้วเกจิอาจารย์หลายท่านก็ใช้ตะกั่วในการสร้างพระไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่สุขนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วก็ยังมีเลยครับไม่ว่าจะเป็นอีกเยอะแยะมากมายครับเนื้อตะกั่วก็มีนะครับนี่ครับนี่คือเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วถ้วยชานั่นนะครับเนื้อตะกั่วกล่องชาเนื้อตะกั่ว ห่อชานั่นแหละครับแต่ว่าพอเพี้ยนไปเพี้ยนมาก็เลยกลายเป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณเพจบุญโตนะครับผม นี่นะครับคือเนื้อพระสมเด็จทั้งหมดนะครับทั้ง สิบหก เนื้อนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านพี่น้องเห็นแล้วเป็นไงครับว้าวไหมว้าวเหมือนอาจารย์นันไหมโอ้โหว้าวเลยนะฮะว้าวเลยนะครับ แล้วพอเราได้เห็นเราได้รู้แล้วโอ้โหเราทิ้งพระสมเด็จที่เป็นเนื้อที่ทรงคุณค่าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมากมายนะฮะก่อนที่อาจารย์นันจะได้ศึกษาเรียนรู้จะเข้าใจก็ทิ้งพระไปมากมายเช่นเดียวกันนะครับแต่พอเราศึกษาเรียนรู้เราเข้าใจแล้วเราก็มีความเต็มใจมีความภาคภูมิใจที่จะเก็บพระเหล่านั้น โดยที่ไม่สนคำของคนว่าจะต้องเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายเราไม่สนใจอยู่แล้วครับเพราะว่าเรามีความรู้ถ้าหากมันแค่หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักไม่ถึงพันเนี่ยเราเก็บแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์นั้นก็เชื่อว่าพี่น้องที่เคารพจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับอาจารย์นั้น หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่าลืมติดตามในหัวข้อต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ